โอ้ตอนลงรถมานะครับ สิริมงคลเห็นนี่ยกหัวใส่เลยครับว่าเอ๊ะใครมานี่ ปั๊มก็จะปั๊ม ลองไงนะกันไหน ได้ด้ามมาจากไหนสวยจังครับ
อ๋ออันนี้ผมเดินเข้าป่า เผอิญเห็นพอดีครับ
ไหนดูหน่อย ต้นอะไร
ต้น เมียนเอ
เมื่อกี้ของเราก็ล้นแล้วนะครับไม่รู้ต้นอะไรครับเอามาจากภูเก็ตนะครับ
ของผมต้นที่เขาทำไม้นะครับที่เอาไม้นอนนะ
โอ้อันนี้ของแท้มันทน
สวยไหมครับ
สวยสวยสวย
เกลียว11นะครับนี่
เกลียว11นับดูแล้ว
ครับผม เกลียว11
วันนี้เราทำด้ามขอนะครับ
เกลียว11นะครับของผมเกลียว11หายากครับเกลียว 11
ครับของผมลนเสร็จแล้วนะครับ
สวยดีครับ
ของปาล์มเสร็จแล้วยัง
เสร็จอันนึงครับ
ลนไปเถอะครับไว้ใช้ นู่นเจ้ารูปหล่ออยู่ข้างหลัง พลายงามสบายดีนะครับมาอยู่ที่บ้าน20หลังวันนี้ อ้าวไฟฟ้าดับทำไงจะได้กินข้าวล่ะ
ไฟฟ้าออกมาแล้ว ไวไฟมี
โอ้มาแล้ว พลายงามยืนโยกหัว ฟ้อนรอแล้ว ทำด้ามขอนะครับด้ามตะขอไว้ใช้นะครับผม
เขียวตะวันสวยดี
เพื่อความปลอดภัยนะครับใช้กับช้าง พ่อใหญ่ก็ตกมันนะครับ ตกมันแล้วกลิ่นหึงเลยครับผม แต่ว่าตกมันไม่ค่อยออกเลยนะครับพ่อใหญ่ เอ้า ตกมันไม่ค่อยออกเลย เอ้า ฝั่งทางนี้ออกซิบๆนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ขมับ อันนี้เป็น รูขมับนะครับช้างตกมันจะไหลออกตรงนี้นะครับรูขมับเริ่มเปิดกว้างแล้วครับผม แต่ว่ากลิ่น ในพื้นนะครับกลิ่นหึงเลยนะครับผม ช้างตกมัน พ่อใหญ่จะตกมันทุกปีนะครับตกกระปิดกระปอยนะครับ ออกไม่แรง ไม่เหมือนพลายหนุ่มเสกพลายหนุ่มเสกนี่จะออกแรงมากเลยนะครับผม วันนี้ให้ชมบรรยากาศ ค่ำๆ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับช้างตกมันต้องมี โซ่นะครับขนาดใหญ่แล้วก็มีปลอกขา เพื่อป้องกันอันตรายทั้งคนทั้งช้างนะครับผม กินไปพ่อใหญ่ เดี๋ยวเราไปดู ไม้ ด้ามตะขอของผมที่ลนไว้นะครับ
ความน้ำไม่ต้อง
จะเป็นอย่างไร
มาชูแค่เข้าข้างเสียง
บรรยากาศยามเย็นครับผม
ครับผม
บรรยากาศยามเย็นครับ
ผมเป็นซูลูครับผม
ฟูจิเอาแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ครับ
ว่างๆก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ
มอย
ได้
ก็เขาเรียกว่า บ้านพ่อใหญ่SRITHAPTHAIยินดีต้อนรับ
ฮะ
วันนี้เอาเสื้อไปให้ร้านแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้วครับ
ต้องเลี้ยงยาบ่
ครับแจ้งแฟนคลับ
ก็น่าจะ 2-3 วันเสร็จ
FC ครับแจ้งแฟนคลับ FC นะครับที่สั่งเสื้อไว้นะฮะ
ครับผม มาถ่ายใกล้ๆหนะครับ
ตอนนี้ก็ เราได้ นำเสื้อไปให้ทางร้านเขา สกรีนให้แล้วนะครับผม
จัดการเรียบร้อยแล้วครับ
ถามเขาว่าไง
เขาบอกว่าน่าจะประมาณ 2-3 วัน
โอ้ดีเลยครับผม เดี๋ยวจะได้เห็นเสื้อใหม่แล้วนะครับผม ก็มีตะกรุดนะครับตะกรุด
พ่อก็ทำมันทันสมัยใช่ไหม
ช้างพ่อใหญ่ มีเสื้อ
พ่อทำเหมือน
เจ้าพลายงามมี เสื้อน้อง สุพรรษากับน้องฟิล์มมีเสื้อพ่อใหญ่นะครับมีแหวนหางช้างนะครับผม
ครับผม
สั่งจองกันได้นะครับเร็วๆนี้นะครับผม นี่ด้ามตะขอที่ผมรนไว้นะครับ รนไฟไว้ ก็ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนี่ ยังไม่ได้ขัดกระดาษทรายนะครับนี่ยังไม่ได้ขัดกระดาษทราย เป็นด้ามเกลียวนะครับด้ามเกลียวที่ เอามาจากภูเก็ตนะครับตอนที่ไปดูเจ้าพลายงามนะครับผม ควานจ่อยตัดมาให้นะครับนี่ ไม่รู้เขาเรียกว่าด้ามอะไรนะครับ ก็สวย ไปหาพลายงามกันดีกว่า
สวัสดีครับ
ครับผมหิวข้าวยัง
หิวแล้วครับ
<laughs> ทำหน้าตาเหมือนคนหิวข้าวแท้
ผมลดหุ่นครับ
นี่เจ้าสุดหล่อ มาอยู่ที่ใหม่นะครับก็ยังไม่คุ้น สำหรับสถานที่นะครับผม โอ้ตอนลงรถมานะครับ สิริมงคลเห็นนี่ยกหัวใส่เลยครับว่าเอ้ใครมานี่ ได้เพื่อนใหม่แล้ว เอ้า เฮ้า ยืนยกหัวสบายเลย เอาบนสูง action บนสูง บนสูง action สูง ดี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  เอาสุดหล่อ เก่งมากลูกเก่งมาก พลายงามสบายตัวสบายใจมากนะครับ ได้มาอยู่ที่ใหม่ได้มาเจอเพื่อนฝูง ได้มาเจอพี่ๆน้องๆ เจอพ่อใหญ่ครับสบายตัวสบายใจ หล่อมากครับโอ้โห เดี๋ยวเราหิวข้าวแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศช่วงค่ำๆ
ไปตัวฟื้นบัวเขาบัวแก่ไปหุ่นเราเขียนโพได้แต่เขียนยิงไอ้ประมาณ4 ถึง 5 คน บุกพื้นที่ไอ้จู
ได้ไหมปาล์ม ไหนดูหน่อยสิ ของน้องปาล์ม เอาเปลือกออกหรือยัง
เปลือกออกแล้วครับเดี๋ยวขัดกระดาษทรายครับล้างน้ำ
เดี๋ยวพวกนี้ขัดกระดาษทรายสวยๆ
อันนึงเสร็จแล้วครับ
เลื่อนให้เสร็จเลย ได้2 อันพอดีแหละไว้ใช้ ยามจำเป็น อันนี้ของผมนะครับนี่ ของผมก็โอ้โหเหมาะมือมากนะครับ
แต่ก็รอบอยู่บ้านตาลตาย
สวย
ไอ้ จ้าไอ้เจ๊ตัวละเจ๊จุมบูลก็ได้เนี่ยเฮ้ย
ดามตะขอ
ไอ้ดอกฟองตู้เย็นไอ้จ้าจ้าเดียวเลย
สวยงามมากครับผม
ไอ้หมดแต่ละเนี่ยไอ้มหันจูไอ้จูกับไอ้เคนเลยอันนี้ไอ้
ไม่ถือว่าเมา
หันบ่ลอยดีตัวละ
ครับ วันนี้ก็ให้รับชมเจ้าพลายงามกับพ่อใหญ่นะครับ ยังไงก็
เก็บไหม พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปตัด
เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม ช่วงนี้ก็
เอาเท่านี้เยอะกว่าเนอะ
ดูแลช้างพลายงามอยู่นะครับ ช้างใหม่ครับ
อะไรนะ
ปรับสภาพนะครับผม
เห็นพี่ชอบทำเนาะ
เรียนรู้นะครับกับช้างใหม่ จิตสัมผัสนะครับ เข้าออก
แล้วอันนี้เนาะ
พาออกเดินบ้างนะครับ อะไรบ้างนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนทุกท่านนะครับ มีความสุขกันมากๆนะครับ ท่านใดที่จองเสื้อจองแหวน จองตะกรุดไว้ก็จะได้เร็วๆนี่แหละครับผม เดี๋ยวถ้าเสร็จตอนไหนจะรีบแจ้งทันทีนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ